สวัสดีพี่น้องประชาชนนะคะ ดิฉันแพทย์หญิงพรรณประภา ยงค์ตระกูล รายงานตัวในฐานะผู้ช่วยโฆษกศบคค่ะ ในวันนี้วันเสาร์ที่ 30 มกราคม 2564 เราจะมาเริ่มที่สถานการณ์ของ COVID19 ทั่วโลกกันก่อนค่ะ ในวันนี้ค่ะจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมทั่วโลก มีจำนวนทั้งสิ้น 102 ล้านราย โดยมีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่มากถึง 588,000 รายค่ะ และมีจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 14,988 คน รวมค่ะมียอดผู้เสียชีวิตสะสมจาก COVID19 จำนวนทั้งสิ้น 2,216,000 คนค่ะ 5 อันดับแรกนะคะของประเทศที่มีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมมากที่สุด ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกา อินเดีย บราซิล รัสเซีย และสหราชอาณาจักรค่ะ โดยจะเห็นได้จากในตารางนะคะไฮไลท์สีเหลืองค่ะ เป็นตารางแสดงจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ ซึ่งในวันนี้ค่ะสหรัฐอเมริกาก็มีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่มากที่สุดของโลกนะคะ โดยมีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ทั้งสิ้น 169,033 ราย และมีผู้เสียชีวิตมากที่สุดเช่นเดียวกันอยู่ที่ 3,652 คนค่ะ มาดูที่สถานการณ์ COVID19 ในฝั่งเอเชียนะคะ จะเห็นได้ว่าค่ะ ประเทศมาเลเซียนะคะในอันดับที่ 55 ของโลกค่ะ ในวันนี้มีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่อยู่ที่ 5,725 รายนะคะ ซึ่งก็ยังคงสูงอย่างต่อเนื่องนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วค่ะ มาเลเซียมีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ต่อวันอยู่ที่ประมาณ 3-4,000 รายนะคะ และในสัปดาห์นี้ค่ะก็เพิ่มเป็น 5,725 ราย แล้วก็มีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมมากกว่า 200,000 ราย เพราะฉะนั้นในพื้นที่ตามแนวชายแดนทางภาคใต้ค่ะ โดย 4 จังหวัดที่มีเขตแนวชายแดนติดกับมาเลเซียนะคะ ได้แก่นราธิวาส ยะลา สงขลา และสตูลค่ะ ก็ยังเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ ของการแพร่ระบาดของเชื้อ COVID19 โดย 4 จังหวัดนี้ค่ะที่ติดกับชายแดนของประเทศมาเลเซีย ก็มีชายแดนติดต่อกับรัฐกาลันตัน เปรัก เคดา แล้วก็เพอร์ลิสค่ะ ต่อไปมาดูที่สถานการณ์ COVID19 ของประเทศไทยนะคะ ในวันนี้ค่ะ ประเทศไทยของเรามีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่อยู่ที่ 930 รายค่ะ โดยแบ่งเป็นการติดเชื้อภายในประเทศ 916 ราย และเป็นการติดเชื้อจากต่างประเทศ 14 รายทำให้วันนี้ค่ะ ประเทศไทยมีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสม ตั้งแต่มีการระบาดของ COVID19 ในต้นปี 2563 จนถึงปัจจุบันนะคะ อยู่ที่ 7,953 ราย และวันนี้มีเสียชีวิตเพิ่มขึ้น 1 คนนะคะทำให้มียอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 77 คนค่ะ ในสไลด์ถัดไปนะคะพื้นหลังสีเขียวนี้ค่ะเป็นข้อมูลของการระบาดของ COVID-19 ในระลอกใหม่ของประเทศไทยนะคะที่มีการระบาดตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2563 จนถึงปัจจุบันในวันที่ 30 มกราคม 2564 ค่ะจะเห็นได้ว่าค่ะผู้ป่วยรายใหม่ในวันนี้นะคะในจำนวน 930 รายค่ะในตารางที่แสดงทางด้านซ้ายล่างนะคะแบ่งเป็น 3 กลุ่มค่ะก็คือเป็นการติดเชื้อภายในประเทศ 27 รายเป็นการติดเชื้อโดยตรวจพบจากการคัดกรองเชิงรุกในชุมชน 889 รายและเป็นการติดเชื้อจากการเดินทางมาจากต่างประเทศ 14 รายค่ะในวันนี้นะคะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 1 คนนะคะทำให้มียอดผู้เสียชีวิตสะสมของการระบาด COVID19 ในระลอกใหม่อยู่ที่ 17 คนค่ะสำหรับรายละเอียดของผู้เสียชีวิตรายที่ 77 ในวันนี้นะคะเป็นผู้ป่วยชายสัญชาติเมียนมาค่ะอายุ 31 ปีอาชีพรับจ้างพักอาศัยและทำงานในจังหวัดสมุทรสาครนะคะโดยมีโรคประจำตัวเป็นตับแข็งและติดสุราเรื้อรังค่ะซึ่งอย่างที่เห็นในวันนี้นะคะก็คืออาการของโรคประจำตัวที่เป็นตับแข็งและติดสุราเรื้อรังก็ถือเป็นหนึ่งในความเสี่ยงของโรค COVID19 ค่ะผู้ป่วยรายนี้ค่ะมีประวัติเสี่ยงทำงานร่วมกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้นะคะและในวันที่ 15 ธันวาคม 2563 มีอาการไข้แน่นท้องตาเหลืองตัวเหลืองจึงได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลและในวันที่ 29 ธันวาคมค่ะมีอาการเหนื่อยหอบผลเอ็กซเรย์พบว่ามีปอดอักเสบนะคะแล้วก็ได้ทำการตรวจส่งหาเชื้อ COVID19 ในวันที่ 30 ค่ะผลตรวจยืนยันว่าพบเชื้อ COVID19 นะคะในวันที่ 2 มกราคม 2564 ค่ะมีภาวะเลือดออกในทางเดินอาหารและในวันที่ 19 มกราคมมีอาการไตวายเฉียบพลันและมีภาวะลิ่มเลือดแพร่กระจายในหลอดเลือดนะคะต่อมามีอวัยวะต่างๆล้มเหลวและเสียชีวิตในวันที่ 27 มกราคม 2564 ค่ะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตมาณที่นี้ค่ะ